จากวิกฤตการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นทำให้อุลตร้าแมนอย่างดิฉันจะต้องลุกขึ้นมาเพื่อปกป้องปรัชญาการศึกษาทั้งหกปรัชญาซึ่งได้แก่ หนึ่ง ปรัชญาสารัตถนิยม สอง ปรัชญานิรันดรนิยม สาม ปรัชญาพิพัฒนนิยม สี่ ปรัชญาปฏิรูปนิยม ห้า ปรัชญาอัตตนิยม และ หก ปรัชญาผสมผสาน ซึ่งดิฉันอุลตร้าแมนจะต้องสอบแสวงหาผู้เชี่ยวชาญในด้านปรัชญาต่างๆ เพื่อมาพูดคุยในรายการโซเชียลไลฟ์กับดิฉันอุลตร้าแมนค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการโซเชียลไลฟ์กับดิฉันอุลตร้าแมนคนสวยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทางรายการนะคะจะนำเสนอเกี่ยวกับปรัชญาการศึกษาค่ะ ซึ่งทางรายการนะคะได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายสาขาอาชีพค่ะค่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ มาพบกับผู้เชี่ยวชาญท่านแรกกันเลยดีกว่านะคะ แพทย์หญิงพิกุลทองทวินค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะคุณหมอ ค่ะ ก็คือวันนี้ดูแต่งตัวสวยงามนะคะ คุณหมอ
ขอบคุณค่ะ
ก็มาเข้าคำถามแรกกันเลยดีกว่านะคะ ก็คืออยากถามคุณหมอนะคะ ว่าปรัชญาของคุณหมอนะคะ ใครเป็นผู้คิดค้นขึ้นมาคะ
อ๋อสำหรับปรัชญาสารัตถานิยมนะคะ ผู้ที่นำปรัชญานี้มาศึกษานะคะ ก็คือวิลเลียมซีเบคเล่นะคะ ซึ่งปรัชญานี้นะคะมีความเชื่อที่ว่าการศึกษานะคะเป็นเครื่องมือในการถ่ายทอดความรู้ความจริงทางธรรมชาติค่ะ จุดมุ่งหมายในปรัชญานี้นะคะ ก็คือมุ่งถ่ายทอดมรดกและวัฒนธรรมทางสังคมที่สำคัญต่อมนุษย์ค่ะ
อืมค่ะ และจากที่คุณหมอได้ไปศึกษามานะคะ ก็คืออยากทราบว่าหลักสูตรที่ใช้นะคะ เป็นอย่างไรคะ
ค่ะสำหรับหลักสูตรที่ใช้ในปรัชญาสารัตถนิยมนะคะ ก็จะใช้หลักสูตรแบบสหพันธ์แบบยึดเนื้อหาวิชาเป็นสำคัญนะคะ
อืม
หลักสูตรนี้นะคะจะใช้เหมือนกันทั่วประเทศนะคะ เพื่อจะให้ได้มาซึ่งมาตรฐานเดียวกันค่ะ หลักสูตรนี้นะคะจะเน้นครูเป็นศูนย์กลางในการเรียนการสอนนะคะ และการเรียนการสอนนะคะ ก็จะเรียนการสอนแบบการบรรยายเป็นหลักค่ะ
อืมค่ะ แล้วจากการที่คุณหมอได้ทำงานนะคะ คุณหมอมีการวัดและประเมินผลเป็นอย่างไรคะ
อ๋อสำหรับการวัดและการประเมินผลนะคะ ก็คือได้มาซึ่งความรู้การถ่ายทอดและการจดจำค่ะ
อืมค่ะ วันนี้นะคะก็คงจะได้รับความรู้นะคะ จากคุณหมอแสนสวยไปแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณคุณหมอมากนะคะ ที่มาให้ความรู้ในวันนี้ค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
พักกันสักครู่นะคะ ก็มาพบกับผู้เชี่ยวชาญคนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ